หัวดอหัวดอวะหัวดอ หัวดอ แลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออก แม่มเจียดเจียลิ้นนี่วายใจ หยุด ขามา อันเตือนอะไร ไม่อย่าถืออะไร เอามาให้กูเลย ถือโลกว่าน ถือไว้ตำเปลได้ ด้วยเจียงปลาอ่อน เจียงใจปลาอ่อนเจียงหัวกูดิ เจียงเร็ว กูนับหนึ่งถึงสามถ้ามึงไม่เจียงหัวกูกูจะตาย เร็วเร็ว กูนับหนึ่งถึงสามนะพอนับถึงสามถึงมึงต้องเจียงทันทีหนึ่ง อ้าวแอก ไอ้ไรนับถึงหนึ่งเจียงแล้วเหรอ แหวกเปล่าๆ เมื่อพูดแล้วก็ร้องไม่กองไอ จุดมุ่งหมายวิสามันเพื่อจะแก้ปัญหา หยิบกระสุนมุนลูกโมได้กรอตาวิ่งลายกาคนตั้งสาม ออนายามวิการ เอามันนี่พี่ นี่อะไรเนี่ยซองอะไรจดหมายครับจดหมายอะไร มันไม่มีค่าอะไรหรอกครับพี่เอาไปเถอะ เอามันนี่ฮะ พี่เอาไปเถอะ กูถามว่านี่คืออะไรจดหมายกูไม่เชื่อ ข้างในนี้จะต้องมีเงินแน่นอน พี่เอามันนี่เอา มึงบอกกูว่ามีแค่300 บาทนี่ใบ500มาจากไหนไอ้บอด มึงก็กูละนี่ ลุกขึ้น วันนี้มึงโชคดีที่มึงเป็นคนพิกลพิการ มึงโชคดีที่มึงตาบอด สมมุติวันนี้มึงตาดีมึงเป็นศพ จำชื่อกูไว้กูเสืออักษรลูกชายเสือสน กูชื่ออะไรพี่ชื่ออักษรครับ ถึงแม้ว่าทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นได้จากไอ้บอดจะไม่มากไม่มาย แต่ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยว อ้าวพวกเราไอ้เสือถอย งอถูกโจรปล้นคนกลางดึก อายานึกแล้วเศร้า โอ้ ไอ้บอส ถูกโจรปล้นคนกลางนึกแล้วเจ้า เมื่อถึงคราวสุดานาถเกินกาดไม้ ตนกลำกลืนถึงนายบอดนี้จะรอดมาได้ แต่จดหมายของยอดยิ่ง กลับมาถูกจริงละ พยายามรักษาไว้แต่ไม่ดี ก็ต่อตีนาจู นานูนา ประคองแรงแบกกันไปพ้นชายป่ากล่าวยายตาผู้ลึกลับ ออตามลำดับของนิทาน ตามลำดับของนิทาน ทรัพย์สินเงินทองหรือของมีค่าของนายบอด ก็ถูกไอ้โจรอักษรมันปล้นเอาไปหมดครับ หนึ่งในสิ่งของนั้นก็มีจดหมายน้อยๆของหนูน้ำตาล เพราะโจรมันเข้าใจว่าข้างในซองจดหมายจะต้องมีเงินทอง มันจึงปล้นเอาคืนไปมันจึงปล้นเอาไป ความตั้งใจของนายบอดครับขอร้องให้นายพูนแก้วและนายเปียก พยายามติดตามพวกโจรมาห่างๆ ความหวังของเขา เขาคิดว่าเมื่อโจรเห็นว่า ในซองจดหมายนั้นไม่มีของมีค่าอะไรพวกเสือพวกโจรจะต้องทิ้งจดหมายนั้นอย่างแน่นอน พี่ครับ โจรมันจะต้องทิ้งจดหมายไว้ระหว่างทางแน่นอน ผมจะเอาจดหมายฉบับนั้นนะ
มึงกับปลาไม่จดหมายอันเลย ให้เราตามไปเลย
ในป่าดงพงพฤกษ์ที่แสนลึกลับ ผู้ชราทั้งสองคน ได้ปรากฏตัวขึ้น นี่ไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไปพี่น้องท่านผู้ชมครับ กระผมจะขอเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้ทราบ นี่คือองค์อมรินทราธิราชเจ้า พร้อมกับเวสนุกันคนรับใช้ใกล้ชิด วันนี้พระองค์ได้ตัดสินใจจำแลงแปลงกาย ลงมาเป็นผู้ชราลงมายังมนุษยโลก องค์อมรินทราธิราชเจ้าและเวสนุกัน ท่านทำแบบนี้เพื่อจุดประสงค์ใดติดตามมาสิครับแล้วท่านจะได้เข้าใจ ว้าว ว่าโนรามังว่ากู ซอยว่านั่งมาไล่จากแล้ว ว่าโนรา ว่าหยุดเล่นนั่งฮัดโนราว่า ซอยโมนั่งในโยนี่ฮัดโนราแล้วเป็น โมนั่งไปฮัดโนราตื้อว่าไปโนราพอได้กลิ่นแป้งกลิ่นไรมั้ง เล่นนั่งได้แต่กลิ่นตัดโลกูอีตายขึ้น เอาว่าไป กล่าวว่ามารินมาโยติลป่าไม้
มาริลมาโยติลป้าไม้
ปลอมเป็นยายนอนกายหน้ากายหน้า
มาริลมาโยติลป้าไม้เป็นยายก็ใกล้หน้าใกล้หน้า
เวสนุจำแรงแล้วมาแปลงเป็นตา
นี่โดจำเลนโดมาแปลงเป็นตา
มากว้างหน้าอยู่ปลายวันปลายวัน
จำแรงโดมาแปลงเป็นตาน้องฟังหน้าอยู่ไปวันไปวัน
เนรมิตให้เห็นว่าจันเป็นแผล
นี่ไอเอ็นโดว่าจานเป็นแปล
ว่าจันเป็นแผลนอนโทเทอยู่ปลายสั้นปลายสั้น
ไงเอ็นโดว่าจานเป็นแปลน้องโตเตอยู่ไปจานไปจาน
นี่คือฤทธิเดชขององค์เวชยัน
นี่มาหิเดต้องเวท
องค์เวชยันลวงภาพนั้นให้เป็นยายเป็นยาย
นิเดขององเวทยันรวมภาพนั้นให้เป็นยายเป็นยาย
แต่จันยังดีแต่สามียังกอง
ยังดีแค่ตามียังขอ
สามียังกองอย่าดอกทองกูมันใจมันใจ
ยังดีแค่ตามีกันยังกองอย่าดอกทองกูมันใจมันใจ
หยุด ไม่ใจเหลืองแล้วมันกูวะ มันหนังหวานโนราอยู่ตั้งซ้ำเพลง นี่เราคือปลาอินจำแรงแปลงเป็นยาย หลายคนไม่เคยเห็นปลาอินในลุกนี้ แต่กวันนี้ได้เห็นเราต้องให้สมบทบาทปลอมตัวมาเป็นคนแก่ก็ต้องให้เป็นคนแก่ มึงนี่เวสนุกันจำแรงแปลงมาเป็นตา จุดประสงค์ของการที่เราลงมายังมนุษย์โลกครั้งนี้เพื่อตักเตือนผู้ที่ทำความผิด ให้มันได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำอยู่นั้นไม่ถูกต้อง ได้กลับเนื้อกลับตัวได้ทันก่อนที่จะสายเกินไป เรารอเพื่อที่จะต่อเดียวจะต้องดักทางกว้างหน้าไอ้พวกไอ้โจรไอ้เสือกซ่อน อ๋อไอ้เสือกซ่อนนั่นตื้อว่ามัน ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก มันเป็นโจรเพราะผมมันบังคับ กูจะทำให้โจรกลับใจต่อเดียว มันไม่ใจหายันกูว่าแต่ก็ไม่อยากสำหรับกู ไม่มีอะไรแกกูทำไม่ได้กูปลาอินละดิรู้แล้วไม่ใจแปลว่านั่งหา แปลว่ามันจบหนูล่ะ ต่อเดียวใจครับพอไอ้โจรกลับใจกาวิธีการเอาจดหมายคือนายไอ้บอดกัน อ๋อ นี่คือจุดประสงค์ของการที่เราลงมา ในเรื่องจริงในชีวิตจริงมาปันนี้ไหมพี่น้องแต่มาเลยนั่ง แต่นี่ในเรื่องนั่งนี่ตื้อว่าออกปักเดียว ออกได้ออกเอา ถ้ารวยนั่งเบิดเกี้ยนมาปลื้อ ออกต่างเรื่องออกต่างเรื่อง เรื่องจริงเอาแต่น้อยมาเล่นนักหน้าออกเป็น ตึงต่อเดียวใจตำปลื้อ ต่อเดียวใจ กูจะเนรมิตไอ้ร่างกายกูเนี่ยมันเป็นแผลให้มันเปื่อยให้มันหนาวให้มันพอง และกายมันมิ่นอ๋อตามว่ากูนี่เป็นโรคเรื้อน กับมึงมานอนในตะกูว่างโมนูไม่ตันมาตึง ตามว่ามึงนี่ร้องไห้เจ็บปวด ทรมานมานอนในตะกู กูจะเนรมิตไอ้ร่างกายกูมันเปื่อยเป็นแผลให้มันหนาวให้มันพอง และกายมันบิน ใจมึงหลดมิ้นลงสักอีตีน ปืออย่าให้มิ้นแรงดิ กูกับหน้ามือที่เป็นลมแล้วเด้ ต้องให้สมบทบาทเลยพวก เหยียกพวกเรียบร้อย เอา1 2 3 action โอ้ย ไม่สบาย ก็ตายเสียสิ ไอ้เจ็บโอ้ย เอีย โอ้ โอ้เอียโอ้เอียโอ้เอียมึงอย่าเบลอเบลอแต่ในวัดในว่า รำเพื่อแกเหมือนนางเอก ไอ้อ๋อ อ๋อ นั่งเบิดใกล้ลูกแล้วนู้ แล้วนั่งเป็ดไม้มันต้องพูดใจดู เอ้ยเจ็บตัวละมัน ปอแม่ตัวโป อ้า โอ้ย อี โอ้ยเอ้ก้อยมึงจงกันเต็มหัวกูแล้วนั่น เป็นปลาอินเป็นเทวดาเดี๋ยวมาลอกแลกกันอยู่ มาทางนี้ไอ้เสือแก้ว ไอ้เสือทองไปไหนวะ ฮาโรเลนกีกาปนไหนแล้ว มาทางนี้ พบเจอใครเรา มาทางนี้เจ๊แก้ว ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่เคยเหม็นอะไรแบบนี้มาก่อน ตดหลวงเขียวก็ยังสู้ไม่ได้ มาเนี่ย มึงมาดิ ไอ้แก้วใจเหลาดิ ห้าม ไอ้ไรแกเปือนก็มิ่นกันอยู่เป็นไอ้พี่น้อม ยับอีเสื่อมแล้วกูแสดงว่า เฮ้ยตายาย ทำไมมาอยู่ในสภาพนี้กลางดงกลางป่าล่ะ ไม่กลัวโจรปล้นเหรอเนี่ย เอาเตะปล้นเอาซะโลก แกชื่ออะไรเนี่ย จัน จันนี่เจอตายึกฮะ เจอตายึกก็เรียกว่ายึกกลางเด็ดยึกกลางเด็ด อ๋อ ยึกกลางเด็ด แล้วยายชื่ออะไร จันนี่เจอยายยำ ก็เรียกว่ายำหัวเก็ดยำหัวเก็ด กูว่าน่าได้พบกันชาติหน้าคือหน้าขำนู้นแหละกูว่า ไอ้ยึกกลางเด็ดกับไอ้ยำหัวเก็ด มึงเจออะไรอะผมเจอเด่นยุ่งกับ ก็เรียกว่ายุ่งหัวเร็ด ไอ้พี่นี่เยือนเมียเป็ดมึงอย่ามามัวกับกู เอ๊ะเหม็นมากนี่ยายเป็นโรคอะไรเนี่ย จานเป็นโรคเลือน เป็นสะเก็ดเงิน เป็นโรคสะเก็ดเงิน สะเก็ดตองกัน สะเก็ดข้าว ข้าวในตลาดจะสำนักมึงอย่ามัวเลย ไอ้เปรตนัวต่ำกูกวนไอ้จางเย็ดอ๋อ
บอกพี่ตั้มคอยไปเซ็นเตอร์ตรงนั้น หมายพี่ตั้มคอยไปเซ็นเตอร์ตรงไหนกับยาตรงไหนมันสมควรออกอากาศคอยไปเซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์อันกองลังไงเปรเดอร์ ก็ว่าเซ็นเซอร์
จานไม่บายจานเจ็บ ไอ้ทรมานไม่มีตังไปหาหมอ ตังอีเสือข้าวกินก็ไม่มี อ๋อเป็นโรคเรื้อนและตาเป็นโรคอะไรบ้างตาก็ไม่บาย ปีนี้เป็นเบาหวาน ปีหน้านะว่าได้สอบก้าวความดัน แล้วก็ไปคุกงานแกมาแรง
ไม่นานได้บรรจุลงแน่นอน ตอนอายุกี่ปีแล้วอะตา
จันแกว่ายาย3 ปี ทำใจยายกี่ปีกไอ้จันว่าแกว่า3 ปี
อย่างนั้นเนี่ยตาได้
มึงตาได้แล้วแม่ม กูก็อ่อนว่ามึง3 ปี ทำใจมึงตาได้กไอ้กูอ่อนว่ามึง3 ปี มึงตาได้แกว่ามึง3 ปี มึงตาได้อันเนี่ยอ่อนว่ามึง3 ปีกูไม่อยากรู้
ไอ้ อีคือ
อ๋อนี่เจ็บเหรอทรมาน แล้วลูกหลานไม่มีเหรอฮะไม่มีลูกไม่มีเต้าเหรอ บ้านไม่มี มีหรอก แต่แกจ้านกับตาได้มาอยู่ในสภาพนี้ เพราะอะไร เหล่าที่ผมมัน โจรปล้นหรอก อ้าวตันทุกปนจนนะ ไม่รู้ปนจนนะ โจรมันปล้นโจรมันเอาทรัพย์สินเงินทองก้องมีกาไปหมด ไม่พอมันยังเผาบ้านกัน ปล้นแล้วก็เผาบ้านด้วยใจ ไอ้โจรอุบาทไอ้โจรอัปรี มันกล้าโลกจันตายหมด ขนาดล้านยายเด็ก8 เดือน นอนอยู่ในเปลโจรมันจับหิวหัวแล้วมันเจียดคอ ไอ้โจรอัปรี มันไม่ยอมกายจันตาย มันปล่อยอาจารย์กับตาต้องทรมานต้องตายตั้งเป็นอยู่ปนนี้ ใจมันต่ำกับไปเลย และโจรที่ปล้นชื่ออะไรอ่ะ กูภาวนาว่าคงจะไม่เป็นเสือสนพ่อกู
นั่นไงเชื่อชนนี่เชื่อชนเหม็น
เพราะว่าพ่อมึงอุบาท โจรที่ปล้นชื่อโจรอะไรอะครับ
เชื่อชนเชื่อชน จำได้หรือเปล่า เฮ้ยจำไม่ได้ ฉันแจงมันอยู่ทุกวันฉันเป่าพริกเป่าเกลือ แต่กูแจงจริง มันมาเจริญแม่โมจนโยได้ตะกี้น้ำ เปรตมันสร้างเวรสร้างกรรมมันจะต้องได้รับผลกรรมแต่มันทำผมถามว่าโจรที่ปล้นชื่ออะไร
เชื่อชนเชื่อชน
บอกที่ผมมัน โจรที่ปล้น
เชื่อชนเชื่อชน
ชื่ออะไร มันชื่อเสือส้นหรอก
ปล้น
ปล้น ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเอาไปหมด แล้วเผาบ้านกันเผาบ้านด้วยเผาบ้าน แล้วกาหลูกาล้านจันตายหมด ชื่อเสือสนเสือสน แน่ใจแน่ใจ จำไม่ผิดจำไม่ผิด แต่มึงลองใจอะหรอ อะ นุ้ย
เชื่ออะไรกี่รองหรอ
เชื่อร้องไห้แล้ว
ฮะ
ว่าเชื่อร้องไห้
เชื่อร้องไห้ก็มันคล้ายๆกับข้อหมูย่างนั่นแหละ ไอ้เชื่อเกลือร้องไห้ก็ทำกับเนื้อวัวกูโรครับ
ชีวิตการเป็นโจรของผมมันจบลงแค่นี้พี่แก้ว
อ๋อปันรู้
ผมไม่เหมาะกับการเป็นโจร มันไม่ใช่ทางของผม พี่ดูสินี่คือผลกระทบของการที่พวกเขาถูกโจรปล้น ผมไม่คิดเลยว่าพ่อผมจะชั่วจะเลวถึงขนาดนี้ พ่อผมเลวพ่อผมชั่ว แต่มันจะเป็นไปได้ไหมพี่ที่ หากว่าผมจะไม่ชั่วจะไม่เลวเหมือนพ่อได้ไหม ตายาย นี่คือสิ่งของ เหล่านี้ของผมผมไม่ตานะ แล้วก็ตาเอาเงินนี้ไปซื้อยาซื้อข้าวแล้วก็พายายไปโรงพยาบาลเอา ตังนี้กล้องโมนี่โมตู้ได้มาแต่ไหนตาไม่จำเป็นต้องรู้ เอาเป็นว่าผมให้ทั้งหมดนี้เลยนะเอาไปเถอะนะสิ่งของเหล่านี้เสื้อผ้าแล้วก็เงินแล้วก็ ทั้งหมดนี้เอาไป ผมให้ตา พ่อไม่เคยสอนให้ผมทำแบบนี้พี่แก้วครับแต่จิตใต้สำนึกของความเป็นคนบังคับให้ผมจำเป็นต้องทำอย่างนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะเลิกเลิกเลิกเป็นโจร
ที่ไปทำร้อยกันนี่เลิกเป็นโจร กูว่าไปปล้นธนาคารว่า